สวัสดีจ้าพี่น้อง ใจจะมาทอดชะอมใส่ไข่จ้ะ ทอดชะอมใส่ไข่ เดี๋ยวค่ะ บ่ใส่แป้งนะจ๊ะ ใส่ไข่เฉยๆ ไม่ใส่แป้ง มือเดียวเนาะ อีกมือหนึ่งถือกล้อง นี่จ้ะ กินผักกินหญ้า ปลูกเองกับมือ นี่จ้ะพี่น้อง คนไทยในต่างแดน อยากกินอะไรต้องทำเองค่ะ ไม่อึดไม่ทนอยู่ไม่ได้นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเบิ่งก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะเพื่อนๆ จ้ะ หอม หอมแล้ว หอมแล้ว นะคะ ทอดชะอมวันนี้จะกินน้ำพริกกะปิ สวยไหมพี่น้องจ๋า เนี่ยเราอยู่คนเดียวเราต้องหาอะไรทำแบบนี้นะคะ อย่าให้มันเป็นโรคเหงา โรคเศร้า โรคซึม หาถ้วยมาเนาะ ใส่มาเนาะ ถ้วย ไฟอ่อนจะได้ไม่ไหม้ ไฟสองนะคะ ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม สวยแล้ว นี่ค่ะ ผักมันก็บ่ค่อยอ่อนดอกจ้ะ แต่ก็พอกินได้ คันเฮาสิเลือกเอาแต่อ่อนๆ มันก็สิบ่พอ มันก็สิบ่มีผักจ้ะ มันน้อยเนาะ มันกระถางเดียวจ้ะ ชะอมปลูกใส่กระถาง นี่แหละอยู่เมืองนอกมันเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ มันไม่ได้สะดวกสบายอย่างบ้านเรานะ อยากกินอะไร อยากกินอะไร มันไม่ได้สะดวกสบายอย่างบ้านเรา หมุนๆ จักหน่อยจ้ะ ทอดชะอมกันค่ะ ที่นี่ออสเตรเลียมีผักชะอมกินด้วยเด้อ เราปลูกเองเราก็ได้กิน เราไม่ปลูกเราก็ไม่ได้กิน ไหนสวยไหม ถ้า Kru Jai มีครัวดีๆ ก็จะทำคลิปลงบ่อยอยู่ แต่นี่เราไม่สะดวกสบายจ้ะ แล้วย่าก็ไม่สบายด้วย ย่าป่วยหนักนะคะตอนนี้ ย่าป่วยหนัก พระสวามีก็ป่วย พระสวามีชอบปวดหัว ปวดหัวจนตาแดงนะ กลัวแกเป็นอะไรเหมือนกัน ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เราเจ็บเราเป็นอะไรก็คนที่อยู่กับเรานี่แหละจะดูแลเรา คนอื่นเขาก็ไม่มาดูแลเรา นี่ ได้อัน อิหยังเกาะ ชะอมกับน้ำพริกกะปิ ไปเก็บบักพริกอ่อนมา คิดอยาก พริกอ่อนมันจั่งบ่แก่ บักแตงมีสามหน่วย บัดมันผัดเป็นน้ำแข็งสองหน่วย บ่ได้เอาแช่ช่องแข็งเด้ มันคือเป็นน้ำแข็งบุ ก็เลยยังหน่วยเดียว ติบข้าว Kru Jai ทาน อันนี้จะกินกับอันทอดหมู ทอดหมูกับทอดไก่นี่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ อัน ย่าป่วยหนักจ้ะ ลาวลุกมาหันลาวว่ามันบ่ดีขึ้นพะนะ ย่างแทบสิบ่ได้เลยจ้ะ เมื่อคืนตกเตียง ตกเตียงแล้วลุกบ่ได้ จิ้มน้ำพริกกะปิ แซ่บอยู่ ลองจ้ะ นี่ ทอดอัน ทอดชะอม แซ่บอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หมูบ่ทันได้เอาออกอะ ข้าวก่ำ ทอดหมูใหม่พี่น้อง หมูเป็นนิโก มันก็บ่เชิงไหม้ดอก ผู้จะใส่ซอส เลยดำจ้ะ เนาะ นอนบ่เต็มอิ่มมันก็เป็นสโลสเล จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ โรคผู้เฒ่า สิซอยจั่งใด